โรคที่หนีไม่พ้นนะ โรคกรรม เกี่ยวกับ สมองนะ หรือเกี่ยวกับบริเวณศีรษะเนี่ย บางคนปวดหัวแล้วรักษาไม่หาย บางคนก็ไปเอ็กซเรย์แล้วนะ ไปถึงมือหมอแล้วนะก็ไม่สามารถรักษาได้เรามาดูเบื้องหลัง นะของการที่จะเกิดโรคนี้กัน นั่นก็คือวิบากกรรม เรามาดูโรคเกี่ยวกับสมองนะ วันนี้ถือโอกาสนะนำมาอ่านให้พวกเราได้ฟังกัน รู้ทันวิบากกรรมนะที่ พระมหาเถระท่านได้รวบรวมมาไว้นะ โรคกรรมเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองแตกนะ มาดูวิบากกรรมในอดีตชาติ ฆ่าสัตว์ทำกับแก้ม อดีตชาติดื่มสุรา อดีตชาติสั่งฆ่าฆ่าศึกนะ อดีตชาติทุบหัวฆ่าสัตว์ อดีตชาติจ้างนักเลงดักตีหัวคู่อริตาย อดีตชาติยิงนกด้วยหนังสติ๊ก อดีตชาติวางแผนการรบนะก็มาทำให้เส้นเลือดในสมองแตกนะ เรามาดูเลือดคั่งในสมองบ้าง ในอดีตชาติทุบหัวฆ่าหมูเป็นประจำนะ มาดู เส้นเลือดตีบในสมองนะอดีตชาติบีบขมับนักโทษ อดีตชาติทุบหัวปลา อดีตชาติมักโกรธนะ เรามาดูสมองฝ่อนะ อดีตชาติดื่มสุรา อดีตชาติพูดเท็จนะอดีตชาติพูดเพ้อเจ้อนะ เรามาดูสมองเสื่อมบ้าง อดีตชาติพูดเท็จนะอดีตชาติดื่มสุรา สมองพิการนะวิบากกรรมคืออดีตชาติดื่มสุราบ่อยๆอดีตชาติชกต่อยทุบตีคนอื่น จนเป็นอัมพาต อดีตชาติฆ่าสัตว์ทำกับแก้มนะมาทำให้สมองพิการนะ เนื้องอกในสมองวิบากกรรมในอดีต และปัจจุบันทุบหัวฆ่าสัตว์นะคือฆ่าสัตว์โดยการทุบหัว เรามาดูน้ำท่วมสมองบ้าง อดีตชาติสัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานทำงานไม่ได้ก็ฆ่ากินนะ เช่นงัวเช่นควายเนาะนะ เรามาดูโรคไวรัสขึ้นสมองอดีตชาติเลี้ยงสัตว์ไว้ ฆ่าขายนะ อดีตชาติสัตว์ป่วยฆ่าขาย ทำให้คนกินแล้วก็ป่วยตายนะ อดีตชาติเอาเหล็กทิ่ม หัวปลานะมาดูผ่าตัดในสมองบ้าง อดีตชาติทุบหัวฆ่าสัตว์ทำอาหาร อดีตชาติเมาแล้วทะเลาะวิวาทกับคู่อริ อดีตชาตินะดื่มสุรา มาดูพาร์กินสันบ้างอดีตชาติดื่มสุรา อดีตชาติทรมานนักโทษอดีตชาติทุบตีสัตว์ อดีตชาติฆ่าสัตว์นะมาเป็นพาร์กินสันเรามาดูโรคอัลไซเมอร์บ้างอดีตชาติพูดเท็จนะโกหกบ่อยๆนะแล้วก็ MS นะโรค MS อดีตชาติมักโกรธอดีตชาติทำร้ายตนเอง แล้วก็มาโรคเครียดเนาะ อดีตชาติดื่มสุรานะมาโรคปวดศีรษะไมเกรนบ้าง อดีตชาติทรมานสัตว์ด้วยการเฆี่ยนตีอดีตชาติพ่อแม่เตือนไม่ฟังทำให้ท่านปวดหัวกุ้มใจ อดีตชาติกดหัวลูกเป็ดให้จมน้ำ อดีตชาติเมาแล้วทำร้ายทุบตีภรรยา อดีตชาติฆ่าสัตว์ทำกับแก้มด้วยการทุบหัว อดีตชาติ ตบศีรษะเด็กอดีตชาติยิงนกด้วยหนังสติ๊กบ่อยๆอดีตชาตินะทรมานข้าศึกด้วยการบีบศีรษะอดีตชาติรังแกนกนะ เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นนะกรรมใดไว้ที่เราทำมาไว้เนี่ยมันก็จะมาส่งผลนะเพราะฉะนั้นอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเอาแต่บุญดีกว่าชีวิตจะได้ปลอดภัย